ทุเรียนนั่งไม่โตแก้ไขโดยการฟื้นโคนและพรวนดิน จะช่วยได้ไหม สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเดิมครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับ ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมา ทดลองนะครับ ฟื้นโคนนะครับ แล้วก็พรวนดินบริเวณโคนทุเรียนต้นนี้นะครับ ที่ปลูกเอาไว้ได้สักประมาณ ปีกว่าแล้วครับ แต่ว่าลักษณะของเขาก็คือใบจะเหลืองครับผม ใบเหลืองแล้วก็มีโรคเข้ามาแทรกค่อนข้างจะเยอะ เหมือนดูระบบรากนะครับ จะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วก็ระบบใบ ก็ไม่โอเคครับผม ในขณะที่ต้นอื่นๆเขาก็โตทิ้งช่วงกันไปเยอะแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาทดลองนะครับ ปรับ โครงสร้างบริเวณโคนทุเรียนดูนะครับว่า ถ้าเกิดเราฟื้นโคนเขาหรือว่าพรวนดินบริเวณ รอบๆโคนเขานะครับ จะช่วยให้ทุเรียนนะครับ สามารถ ไปต่อได้แล้วก็โตแตกใบแตกยอดแล้วก็มีการ เขาเรียกว่า สามารถโตไปต่อได้หรือเปล่าครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้นะครับ ทุเรียนต้นเล็กลักษณะแบบนี้นะครับ อายุเป็นปีแต่ได้แค่นี้ก็ ก็เรียกว่าทำให้เสียเวลาเปล่าครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ ต้นนี้ก็จะเรียกว่าเป็นต้นที่ ผมไม่ค่อยมีเวลามาดูแลแล้วก็ใส่ใจเขาเลยนะครับ เพราะว่าเป็นต้นที่ปลูกเอาไว้ริม ชายแดนแล้วก็จะโดนพวกต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ด้านข้างนะครับ บดบังแสงอาทิตย์แล้วก็โดนวัชพืชคลุมโคน ก็ รอดมาได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ ไม่ได้ใส่ใจก็เรียกว่าเป็นต้นทุเรียน เทวดาเลี้ยงก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้บำรุงแล้วก็ดูแลรักษาเลย ครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาไขข้อข้องใจนะครับ ที่แพร่หลายกันนะครับว่า ทุเรียนนะครับเราสามารถ ปรับโครงสร้างดินได้ไหมจะทำให้รากฝอยของทุเรียนนะครับ มีปัญหาหรือเปล่า ซึ่ง อันนี้ก็ตอบเลยนะครับว่า ถ้าเกิดเราพรวนดินโคนทุเรียนนะครับ ก็มีปัญหาแน่นอนก็รากฝอยเขาก็ขาดแน่นอน แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเขาก็ไม่โต ดังนั้นนะครับ เราก็ต้องเสี่ยงกันไปนะครับว่า วิธีนี้นะครับจะช่วย แก้ไขได้หรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่ได้ปรับโครงสร้างดินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว <coughs> ผมก็จะใช้ตัวปุ๋ยหมักนะครับ ตัวนี้ มาฟื้นฟูสภาพดิน บริเวณรอบโคนครับผม แล้วก็ ใช้ร่วมกับ ดินถุงนะครับ ที่ซื้อมาจากร้านครับผม ก็เป็น ดินผสมขุยมะพร้าวครับผม เพื่อที่จะ ปรับสภาพนะครับ ฟื้นฟูดินให้ร่วนซุยแล้วก็ ให้รากฝอยนะครับ สามารถแตกแขนงแล้วก็มีอากาศหายใจแล้วก็สามารถชอนชัยหาหาอาหารได้ครับผม แล้วก็จะใช้ ตัวปุ๋ยนะครับ ก็คือสูตร ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้สูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ครับผม เป็นตัวเน้นตัวหน้านะครับ ก็คือธาตุไนโตรเจนค่อนข้างจะเยอะครับผม ก็คือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ฟอสฟอรัสนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โพแทสเซียมอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็หลังจากฟื้นโคนทุเรียนนะครับ พรวนดินก็ เหนื่อยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมที่จะช่วยดูแลบริเวณโคนทุเรียนก็คือตัวพูราดานครับผม ที่จะช่วยป้องกันพวกมดพวกปลวกนะครับ แล้วก็ระบบรากใต้ดินที่เรามองไม่เห็นครับผม ใช้ร่วม ส่วนเรื่องการ ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ ปรับ ฉีดพวกแคลเซียมโบรอนหรือว่าฮอร์โมนนะครับ ก็จะใส่ในรอบถัดไปรอบนี้ก็เอาโครงสร้างดินก่อนครับผม แล้วก็ค่อยมา เร่งนะครับ การเจริญเติบโตทางใบ ก็จะใช้วิธีการ ดินถุงนะครับ ใส่โคนทุเรียน แล้วก็ตามด้วย ปุ๋ยหมักครับผม แล้วก็ใช้การพรวนดินอีกทีหนึ่ง ก็แนะนำนะครับ พยายาม พรวนดินให้ร่วนซุยแต่ว่าอย่า ใกล้บริเวณ โคนทุเรียนจนเกินไปครับผม โอเคครับน่าจะได้แล้ว พยายามแต่งโคกแล้วก็ยก ร่องทุเรียนขึ้นมา แล้วก็ ใช้ปุ๋ยนะครับสักประมาณหนึ่งกำมือ สักประมาณนี้ครับผม แล้วก็ใช้ไม้ครับเจาะ ตามสูตร ปลูก ทุเรียนเล็กนะครับ ใส่หลุมละนิดหลุมละหน่อยครับผมหยอดลงไป ฝังกลบ แล้วก็ ตัวระบบราก ก็จะใช้ตัวพูรดานนะครับตัวนี้ครับผม เห็นไหมเอ่ย โอเคครับ สักประมาณหนึ่งช้อน อีกสักนิดครับไม่ทั่ว โอเคครับ ก็เดี๋ยวก็จะ แต่งสภาพดินนะครับให้ร่วนซุยแล้วก็ยกเป็นโคกให้สวยงามครับผม ก็โอเคครับ เป็นวิธีนะครับขั้นตอนปรับ สภาพโครงสร้างนะครับบริเวณโคนของทุเรียนที่นั่งนะครับแล้วก็ปลูก อายุเป็นปีไม่โตครับผมใบเหลืองแล้วก็สภาพทรุดโทรม ก็เดี๋ยว จะอัปเดตต้นนี้ให้ดูนะครับหลังผ่านไปสักระยะหนึ่งครับผมว่า ผลที่เรา ฟื้นโคนทุเรียนนะครับแล้วก็พรวนดินโคนของเขานะครับรากเขาขาด แล้วทุเรียนจะตายไหมแล้วหรือว่าจะเจริญเติบโตเป็นยังไงครับผม ก็ขอบคุณมากในการรับชมครับผม ก็ขอบคุณมากครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าตอนหน้านะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับผมครับสวัสดีครับ